สวัสดีครับพี่น้องครับ แย่แล้วนะครับแย่แล้ว ไม่รู้จะเป็นอย่างนี้ไปอีกสักกี่เดือนนะครับ <coughs> ก็เป็นนั้นว่าประเทศไทยเราตอนนี้ แย่แล้วนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ว่า มี การไปประท้วงที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก่อนที่จะมาประท้วงที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไป มีการไปที่กระทรวงการคลังเพื่อรับเงิน ห้าพัน นะครับคนที่เขาไม่ได้เขาก็ไปร้องเรียนนะก็ไปประท้วงกัน นะครับ ไปประท้วง พอประท้วงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ ไม่ได้รับคำตอบนะครับ ไม่ได้รับคำตอบ แล้วก็ พออยู่มาอยู่มาก็ไอไอไอ ไอ คนที่ทำงานเกี่ยวกับรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยหรือเป็นเลขาหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็ไปลงด่าชาวบ้านนะ <coughs> ไปด่าชาวบ้านหาว่าชาวบ้านนี่ อย่างนู้นอย่างนี้สารพัด นะครับ ผลสุดท้ายก็ ชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจนะครับก็ร้องเรียน สุดสุดท้ายก็ให้ปลดออกไล่ออกไปเลยนะครับ เพราะคนพวกนี้เอามาเป็น หอกข้างแคร่นะครับหอกข้างแคร่ นึกไม่ถึงนะครับคิดว่าไปอยู่กับรัฐมนตรีแล้วแม่ตัวเองจะทำกลาง นะทำกลางทำซ่าทำ เหี้ยทำนักเลงนะคนพวกนี้ <coughs> ไอ้นนยังไม่ทันยังยังไม่ทันจางหายก็เรื่องมาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ประท้วงกันอีกเหมือนกันนะครับ ไปฟังบอกว่าให้ไม่ให้เลื่อนออกการออกรางวัลอีกฝั่งบอกให้เลื่อนออกรางวัล มันก็เลยเกิดปัญหากันเยอะแยะเลยนะครับ เกิดปัญหากัน พอเรื่องสลากกินแบ่งยังไม่ทันหายเอานายกรัฐมนตรีก็มาบอกว่า เงินน่ะมีใช้อยู่แค่ห้า ให้ให้เดือนเดียวคือห้าพันมันก็ห้าพัน อ่านอกนั้นก็ต้องรองบประมาณที่ไปกู้มาหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับ หนึ่งล้านล้านกว่าบาทนะครับ อ้าวก็เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วทีนี้เอ้าแล้วเงินจะหมดคลังแล้วเหรอเนี่ย ถ้าเงินหมดคลังแล้วจะทำยังไง บ้านเมืองก็ล่มจมแล้วครับชิบหายไวพวงหมดแล้วครับทีเนี้ย ใครจะว่ายังไงไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้แหละบ้านเมืองวุ่นวายนะครับ มุงวุ่นวายถ้าเกิดสมมติบ้านเรานี่เกิด มีปัญหาเกี่ยวกับ คนนี่ออกมาประท้วงเยอะๆแล้วก็เดินมาตามถนนหนทาง แล้วก็ไป ฉกชิงวิ่งราวไปจี้ปล้น ไอ้ พวกไอ้ห้างสรรพสินค้าเพื่อที่จะเอาไอ้พวกสินค้าอุปโภคบริโภคยุ่งกันไปใหญ่เลยนะครับ นะผมก็ไม่อยากให้เป็นเหมือนกับประเทศอาร์เจนตินานะครับ ที่ประชาชนออกมาประท้วง แล้วก็ทุบ ห้างสรรพสินค้าเพื่อที่จะห้างร้านค้าเพื่อที่จะเอา ของไปกินไปใช้กันนะครับผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเรา เพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับจำเป็น นะครับไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วในบ้านเราก็จะวุ่นวายนะครับวุ่นวาย ทีนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับที่จะต้องหาทางหาวิธีการแก้ไขยังไงให้ประชาชนทุกคนเขาได้มี ได้มีกินมีใช้ในระหว่างที่ ที่เกิดปัญหาเรื่องโควิดนะครับ เรื่องโควิดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาไม่ใช่เป็นเรื่องของประชาชนนะครับเป็นเรื่องของที่รัฐบาลที่ไปสั่งปิด แหล่งทำมาหากินนะห้างร้านทุกทั้งทั้งหลายทั้งมวลนะครับ จึงทำให้คนเราไม่มีที่ จะไปทำมาค้าขาย นะทีนี้มันก็เกิดการอดอยากอดอยาก แร้นแค้น นะ <coughs> ทุกคนเขาก็บ่นกันไปทั่วว่า รัฐบาลนี่มีปัญหา ไม่สามารถช่วยเหลือพี่น้องได้ นะเวลาปล่อยให้ไปลงทะเบียน ห้าพัน ก็กลับกลายเป็นเรื่องอื่นไปหมดนะครับ กลับกลายเป็นเรื่องอื่น ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมามากมาย นะครับ นี่คือชีวิตของพี่น้องคนไทยนะครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทำให้ บ้านเมืองบริหาร ไปไม่รอดนะครับไปไม่รอด เพราะประชาชนคนไทยเขารู้ดีว่าการบริหารงานแบบนี้จะทำให้ชีวิต ทำให้ประเทศไทยเนี่ย ไปสู่นานาชาติยุ่งยากนะครับ ยาก แล้วยิ่งมาบ้านเรานะช่วงนี้เราจะดูสังเกตดูว่าเราจะไปไหนมาไหนนี่ลำบากจะข้ามจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งก็ต้องไปขออนุญาตนู่นนี่นั่นสารพัด นะครับ ขอข้ามข้ามจังหวัดเพื่อไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ นะจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ นะและพวกที่กักกันนี่ก็โอ้โหแต่ละคนนี่แม่งกลางกันที่ผายไปบวงหมดนะครับหัวหมอมั่งอะไรมั่งสารพัด ยึดยึดถือเอาไว้ไอ้พรบพรกฉุกเฉินนี่เป็นตัวตั้ง จะต้องเอากันให้ตายให้ค่ายให้ชิบหายกันไปข้างหนึ่ง นะ ทั้งทั้งที่ไอ้พวกไอ้ ไอ้ที่มันไป ตั้งด่านตรวจทั้งหลายเนี่ยผมว่าไอ้พวกนี้มันรุ่มเป็นโควิดหรือเปล่า ทีนี้ประชาชนมันก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะอะไรเพราะกลัวว่ามันจะติดโควิดเพราะว่าติดโควิดกับพวกเจ้าหน้าที่ด้วยสิ เนี่ยคือปัญหานะครับแล้วก็ไปกล่าวหาประชาชนนี่ กลัวจะประชาชนจะเป็นโควิดทั้งทั้งที่ตัวเองนั้นน่าจะเป็นโควิด นะมาเที่ยวกักด่านอย่างเงี้ยคนทีนี้คนก็ผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่กล้ากล้าเข้าใกล้ พอไม่กล้าเข้าใกล้ก็กล่าวหาว่าประชาชนนี่กระด้างกระเดือง กระด้างกระเดื่องจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าคราวนี้ทุกคนต่างคนต่างกลัว กลัวกันไปหมดนะครับ นะ กลัว แล้วการช่วยเหลือชาวบ้านนี่เห็นไหมครับ ตั้งแต่เกิดโรคขึ้นมาในผู้ใหญ่บ้านกำนัน เทศบาลสสสว ไอ้รัฐมนตรีทั้งหลายทั้งแหล่ไม่เห็นมันออกมาช่วยชาวบ้านไม่เห็นมันลงมาดูแลชาวบ้านต่างคนต่างก็หนีหายกันไปหมด เพราะมันกลัวโควิด มันกลัวโควิด มันไม่ได้กลัวเรื่องอื่น ไอ้เรื่องทุจริตคอร์รัปชันโกงประพฤติมิชอบ ไอ้อย่างเงี้ย มันไม่กลัวมันบอกว่าไม่ใช่โควิด มันก็เลยโกงกันชิบหายไปปวงหมด กินกันอุตลุดไปหมดคอร์รัปชันกันอย่าเป็นว่าเล่น ประพฤติมิชอบกันมากมายก่ายกอง ทั้งโกงด้วยนะ นะ เนี่ยคือ มันไม่กลัวมันบอกมันไม่ใช่โควิดมันไม่กลัว แต่พออันไหนที่มัน เริ่มมีปัญหาเข้าตัวเองมันบอกโอ้ยมันไม่เกี่ยวกับมันมันเป็นเรื่องของโควิดนู่นมันโยนแม่งไปนู่นเลย มันโยนเรื่องมาอย่างนู้นเลยนะครับอย่างนี้มันก็ตายห่าหมดเลยครับที่ปล่อยไปพวงหมด ทำแบบนี้มันไม่ได้นะครับ แล้วบางแห่งบางจุดนี่นะบอกว่ามีเส้นทางห้าเส้นทางเข้าเมืองอย่างสมมติจังหวัดตรังเนี่ย เห็นไหม เขาไม่ให้เข้าเมืองอ่ะ เห็นไหมครับมีอยู่ห้าจุดแต่ผู้ว่าไม่เคยประกาศหรอกว่าแม่งจุดไหนที่เข้าได้เข้าไม่ได้ไอ้คนที่เข้ามาต่างจังหวัดผมก็ไม่รู้ถูกไหมครับอ่าอย่างสมมติว่าเขามาจากภูเก็ตเขาจะไปตรังเนี่ยเขาไม่ต้องผ่านก็เข้ากระบี่ไปเลยแล้วเข้าตรังเขาไม่ต้องไปผ่านจุดที่ จังหวัดพัทลุงหรือบ้าว่า ไปสกายลิฟต์เงี้ย มันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ คุณก็ต้อง จะมาอ้างว่าเป็นด่านเล็กๆก็ไม่ได้ถ้าคุณปิดด่านเหมือนกันคุณต้องใช้พรบเดียวกันคุณจะมาอ้างว่าเป็นอำนาจของผู้ว่าไม่ได้ ผู้ว่านะไม่ไม่ คุณออกกฎหมายมาเพื่อไปขัดกับพรกนั้นไม่ได้ ออกกฎหมายไปขัดกับพรก ไปขัดกับเคอร์ฟิวมันได้ยังไงอ่ะมันไม่ได้ ไม่ใช่เขาไม่เรียนกฎหมายไอ้พวกนี้มันก็เรียนกฎหมายนะมันมันก็รู้กฎหมายมันใช่มันไม่รู้แต่ว่ามันมาพูดมั่ว แทนที่คุณจะประกาศโครมโครมว่าด่านที่จะต้องไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จะเข้าจุดไหนได้บ้าง เพื่อจะกันกองโควิดคุณก็ว่าไปอันนี้คนเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาก็เข้าไป เพราะบางทีเขาก็ไม่รู้แล้วบางคนมีถือหนังสือจาก จาก หน่วยทหารไปด้วยนะว่าเขาจะไปมันก็ไม่ให้เข้ามันบอกต้องไปทางนู้น อ้าวขนาดมีหนังสือนะฮะเดี๋ยวผู้ว่าก็โอ้ใครหัวหน้าคุณเป็นใครแม่งพูดกลางซะด้วยนะไอ้เหี้ยแม่ที่จังหวัดตรังน่ะนะ ไอ้ห่าแม่งถ้าถามเขาดีๆก็ได้ อธิบายเขาดีๆก็ได้นี่ถามว่าผู้บัญชาคุณเป็นใครโอ้โหมันใหญ่ขนาดนั้นเลยผู้ว่าผมถึงว่านะผู้ว่าราชการจังหวัดในประเทศไทยแม่เลือกตั้งอะดีที่สุด ให้เลือกตั้งอะดีที่สุด นะ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนกันโอ้โหแม่แต่ละที่หนุ่ม เรียกร้องเงินห้าพันแม่กูแล้วหน้าขำหน้าหัวเราะใส่พวกเปรตนี่ งานการไม่ทำ ช่วยเหลือชาวบ้านก็ช่วยไม่ได้นี่ทุกวันนี้นะแม่กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านหาเหวอะไรหรอก ไปเรียกร้องเรื่องเงินห้าพันอยู่นู่น ชาวบ้านเขาต้องช่วยเหลือตัวเองกันทั้งนั้น นะสวนี่แม่ยิ่งหายหน้าหายตาเลย ไอ้เหี้ยแต่ละคนแม่ไปนั่งหลับอยู่ใน รัฐสภาหน่อย ยิ่งสวนะกราบตีนแล้วกราบตีนอีก มาถึงที่เลยนะกับชาวบ้านเนี่ยมากราบแล้วกราบอีกกราบแม่งอยู่นั่นแหละ เพื่อจะเอาคะแนนเสียงพอเอาคะแนนเสียงเข้าไปแล้วพอมันได้กันแล้วมันไปกลางอยู่ในสภานู่น มันไปกลางไว้อะไรอยู่ในสภาแม่ง ชาวบ้านเข้าใกล้ไม่ได้แล้ว แถมยังไปแจ้งความดำเนินคดีกับชาวบ้านมาเยอะแยะไปหมด หาเลือกมาทำหาอะไรคนพวกนี้มันเหี้ย แย่นะประเทศไทยเรา เลือก ตัวแทนของคนไทยอ่ะตัวแทนของคนไทยแต่มากลางใส่คนไทยทั้งนั้นเลย นะครับ น้อยคนมากนะที่จะเป็นคนดีนะ น้อยคนมาก เพราะตอนนี้มันเป็นยุคของถิ่นกาขาวอ่ะที่เขาบอกว่าที่เขาทำนายไว้แล้วไงยุคถิ่นกาขาวยุคยุคคนชั่วของเมือง ยุคคนเชื่อชั่วของเมืองนะ ทุกวันนี้ที่ช่วยชาวบ้านชาวช่องกันอยู่ทุกวันนี้คุณสังเกตดูไหมพี่น้องทุกคนท่านดูนะครับ คนที่ช่วยชาวบ้านทุกวันนี้นะอย่างบินบรรลือฤทธิ์อย่างนี้นะ เดินเคาะประตูบ้านให้คนละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วก็มีอีกหลายอีกหลายคนนะที่เขาออกไปช่วยเหลือชาวบ้านกันเยอะกันแยะ เพราะเขารู้ว่า พี่น้องคนไทยตกอยู่ในความลำบาก นะขณะนี้เขาตกอยู่ในความระกำลำบาก พี่น้องคนอื่นเขาก็เลยช่วยแต่ไอ้พ่อค้าระดับมหาเศรษฐีแม่งเงียบหายไปหมดเลยนะเงียบไปเลยนะ เงียบ ไอ้พวกนี้แม่ไม่ยอมฟักเงินตัวเองหรอก ถ้ามันฟักมันก็ไปเอาเงินใครก็ไม่รู้อีกแหละมาให้ นะ เนี่ย มันเนี่ยคือ ชีวิตของคนไทยทำไมมันแย่ขนาดนี้ นะแล้วทำไมมันมันจะแย่ไปสักกี่เดือนเนี่ยกับไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้พรกฉุกเฉินแล้วก็มาบอกแล้วมาอ้างไอ้โควิด เนี่ย คุณคิดดูนะประเทศไทยนี่ เป็นโควิดไม่ใช่เยอะ คนก็น้อยคนที่เป็นโควิดได้แค่ห้าร้อยคนพันคนสองพันคนเนี่ย คนไหนเป็นโควิดคุณก็พาไปที่เมืองใดเมืองหนึ่งก็ได้คุณเกาะใดเกาะหนึ่งก็ได้แล้วคุณก็ไปให้เขาอยู่เพื่อไปรักษาตัว คนไหนที่ต้องอยู่สิบสี่วันคุณก็ให้เขาอีกอีกที่หนึ่งเป็นโดยเฉพาะ คนไหนที่กักตัวสิบสี่วันคนไหนที่เป็นโรคโควิดจริงๆคุณก็ส่งโรงพยาบาล ใช่ไหม เออ แต่ไม่ใช่คุณบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กักเขาว่าสิบสี่วันบ้าหมด บางคนเขาไม่เป็น ผมถึงบอกไม่บางทีเจ้าหน้าที่แหละเป็นเองแม่พวกที่กักดานนั่นน่ะ ประชาชนคนที่ไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้วมึงเสือกไปด่าประชาชนหาประชาชนกระด้างกระเดือง ไม่ยอมให้ตรวจ เพราะมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครที่เป็นโควิด ถูกไหม เนี่ย เมื่อ เมื่อเช้าเนี่ยผมดูข่าวเนี่ยโอ้โห ผมสงสารนะ สงสารคนไทยด้วยกันที่ตรงที่ ต้องไปประท้วงนะครับไปประท้วง กองสลากอย่างเงี้ยไปประท้วงที่คลังอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ มันบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยให้ไปลงอะไรนะ ตรวจสอบอะไรของมันน่ะ อุทธรณ์น่ะอุทธรณ์อีก แล้วมึงไปอุทธรณ์ทำไมอุทธรณ์มันก็ไม่ได้ เสียเวลาเวลามึงแจกก็ไปเลยทุกคน นะให้เขาไปเลย นะ ไม่ต้องมาเที่ยวนั่งเถียงกันไปเถียงกันมามึงเถียงกูกูเถียงมึงมึงไม่ได้กูได้ผลสุดท้ายสร้างความแตกแยกให้คนในชาติ ทุกวันนี้คนในชาติมันแตกแยกกันแล้วนะ เนี่ย แล้วตอนนี้เห็นบอกถ้าอุทธรณ์แล้วจะลงมาถึงพื้นที่จะลงมาถึงบ้านและคนที่ให้ได้ไปแล้วทำไมมึงไม่ตรวจ นะทำไมมึงมาตรวจคนที่เขาเพิ่งขอทีหลัง อย่างนี้มันคืออะไร คนที่ให้ไปครั้งแรกนะ มึงให้ผิดเขาไปต้องเยอะตั้งแยะมันก็รับเงินไปแล้วเยอะแยะ เออแล้วคนแล้วพอคนมาหลังมึงบอกจะมาตรวจคนถึงบ้านถูกป่ะ ผมว่าไม่น่าจะถูกนะ คือทำอะไรก็ต้องทำให้มันเท่าเทียมกัน นะ ทำให้เท่าเทียมกัน นี่พอนายกมา ยอมรับออกโทรทัศน์นี่ ว่าเงินจ่ายได้แค่เดือนเดียวนี่โอ้โหทุกคนเขาก็สะดุ้งเลยนะครับ แล้วงบประมาณหายไปไหนหมด แล้วยิ่งนายกบอกว่าถ้าอยากจะได้เงินต่อเนี่ยก็ต้องรอก่อนเพื่อที่จะไปเอา ตามโครงการที่กู้ไว้ หนึ่งจุดเก้า ล้านนั่นน่ะ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนั่นน่ะ ก็ต้องรอ แล้วรอเมื่อไหร่ล่ะแล้วเขาจะให้ไหมล่ะแล้วเวลากู้ได้มาแล้วบอกเราหรือเปล่าเนี่ย บอกประชาชนไหมว่ากู้ได้แล้วก็ไม่บอกอีกอ่ะ มันก็ไม่บอกอีกเหมือนเดิมมาเลย นะ ไม่บอกอีกเหมือนเดิม ผมไม่บอกประชาชนผมก็ไม่รู้แล้วทีนี้ คือหิวนะมันรอไม่ไหวมันรอไม่ได้นะ คนเราหิวโหยมันรอไม่ได้ ถ้าไปรอเรื่องหิวโหยอยู่นี่ก็บ้าแล้วนะเพราะมันต้องกินทุกวัน ตื่นขึ้นมาคนก็จะกินแล้วอ่ะ มันไม่กินอยู่ช่วงที่มันนอนเท่านั้นแหละ พอมันตื่นขึ้นมามันก็หิวพอหิวมันต้องกินพอกินแล้วบอลในกระเป๋าไม่มีเงินไม่มีทองก็ต้อง ออกไปหาเงินพอหาเงินไม่ได้มันก็เครียด พอเครียดแล้วก็โวยวายพอโวยวายมันก็ เอ่อหาเรื่องแล้วบางทีแบบบางคนนี่เขา เขาคิดแบบ แบบง่ายๆอ่ะปล้นจี้อ่ะนะไปตีหัวเขาเนี่ยฉกชิงวิ่งราวอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ แบบมันเครียดไง ความเครียด เนี่ยแต่ถามมารัฐบาลช่วยอะไรเขาบ้างอ่ะก็ไม่ช่วยอะไรเลย นะไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ยทุกวันนี้ไม่มีเลย กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกเนี้ยผมถามมาเคยไหมเคยมาตั้งโต๊ะไหมตั้งอ่าสมมติตำตำบลหมู่บ้านกอแล้วกันเคยตั้งโต๊ะไหมตั้งโต๊ะแล้วมาช่วยชาวบ้านมีไหม เรียกชาวบ้านมาว่าคนไหน อ่ายากดีมีจนนั่นเพราะไอ้ไอ้ผู้ใหญ่มันรู้อยู่แล้วนี่ในหมู่บ้านตัวเองมึงไม่รู้เหรอมึงทำงานมึงไม่รู้อ่ะบ้านไหนยากจนไม่จน บ้านไหนมีกินไม่มีกินมึงไม่รู้เรื่องไง ถูกไหม แล้วมันก็สำรวจมาเลยสำรวจมาแล้วก็ เรียกเขามาเอาคนไหนจนสุดก็จ่ายเขาไปก่อนคนไหนจนรองก็จ่ายตามไป คนไหนที่เดือดร้อนน้อยก็จ่ายสุดท้าย ภายในหมู่บ้าน กำนันผู้ใหญ่ไม่มีนะไม่มีทำเหี้ยอะไรเลย นะแต่เสือกไปเรียกร้องห้าพัน สมควรแล้วแม่ที่คนด่าแม่งทั้งเมืองอ่ะ ถูกไหมล่ะเออ เวลาเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ละไทยแต่ละครั้งเนี่ยโอ้ยเงินทองต้องมาก่อนไอ้ยิบหายจะทำอะไรให้กับชาวบ้านไม่มี นะผมไม่อยากพูดนะหมู่บ้านมีตำบลอยู่ตำบลนึงอ่ะผมไม่อยากพูดเยอะ ไอ้ห่าแม่งจะเลือกกำนันกันเนี่ย โอ้ย บางคนเขาบอกว่า หัวละสามแสนห้าแสนนะเขาจะเลือกกำนันเนี่ยเขาเลือกจากพวกจากพวกพวกผู้ใหญ่ทั้งหมด นะเพื่อเลือกกำนัน ต้องเสียเงินคนละสามแสนห้าแสนดังนั้นใครจะลงกำนันต้องเตรียมตัวไว้อย่างน้อยสามล้านห้าล้านเพื่อที่จะชื่อเสียง ซื้อกำนันผู้ใหญ่ซื้อผู้ใหญ่เพื่อจะเป็นกำนัน แล้วก็มาเป็นเจ้าพ่อนะซื้อเสร็จก็ว่าได้แล้วก็มาเป็นเจ้าพ่ออีกทีหนึ่ง นะ แล้วพอหลังๆมานี่พอเกิดโรคโควิดนี่ ไอ้ที่ตัวเองเตรียมตัวไว้แล้วไปบอกชาวบ้านไปทั่วว่าตัวเองจะได้เป็นแน่แน่เป็นแน่กันตอนนี้ หมดสิทธิ์แล้ว นะ หมดสิทธิ์แล้ว เพราะไม่รู้เขาจะเลือกกันเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้แล้วตอนนี้ นี่แหละก็คือปัญหาของ ของสังคมไทยนะของสังคมไทยที่เป็นอย่างนี้ ประเทศไทยเราก็แย่คนคนในชาติเราก็แย่ นะแล้วก็ไม่รู้จะแย่อีกสักกี่เดือนกี่วันกี่เดือนกี่ปี ไม่รู้เมื่อไหร่คนไทยเราจะอ้าปากลืมตา ขึ้นมาลืมตาอ้าปากขึ้นมาเพื่อที่จะ มีเงินมีทองไว้จับจ่ายใช้สอย เพราะคนไทยเรานะแต่ละบ้านเนี่ยนะ พ่อบ้านหรือแม่บ้านเนี่ยเขาต้องหาเงินเลี้ยงคนในครอบครัวห้าคนสิบคน เพราะว่าเพราะประเทศไทยเราเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ มีปู่ย่าตายายมีพี่ป้าน้าอา มีพ่อมีแม่มีผัวมีเมียมีลูกมีหลานมันอยู่ในบ้านเดียวกัน งั้นเวลา ทำมาหากินเขาก็ต้อง หาเงินให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจะมาใช้จ่ายคนในครอบครัวไม่งั้นมันก็อดตาย ลำบากนะครับ อย่างผมนี่กว่า กว่าผมจะมี มาอยู่ได้ทุกวันนี้แล้วมีเงิน นิดๆหน่อยๆก็เพื่อให้อยู่กินได้เนี่ย พ่อแม่ผมมีลูกถึงเจ็ดหกเจ็ดคน นะแล้วแต่คนก็กว่าจะได้เรียนหนังสือกันเลยก็ ย่ำแย่กันไปตามๆกัน เรียนจบกันมาได้ก็เพราะเงินที่เราต้องไปหาเงินด้วยตัวเราเองด้วยลำแข้งเราเองทั้งนั้น นะ ต้องออกไปค้าขายต้องออกไป รับจ้างสารพัด กว่าเราจะมีวันนี้ นะ เพราะสมัยนั้นมันยังไม่มีโรค ไม่มีโรคอะไรทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นมีแต่ สมัยก่อนมันจะมีเฉพาะเมื่อห้ายี่สิบสามสิบปีที่แล้วมันจะมีเฉพาะ มีเฉพาะโรคที่ที่มีปัญหาของคนไทยสมัยนั้นก็คือโรคปฏิวัติ มีบ่อยมาก เดี๋ยวโรคปฏิวัติรัฐประหารมาเรื่อย นานๆถึงจะมีโรคประชาธิปไตยมาสักครั้งหนึ่งนะ อ่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้นี่มาที นะไอ้โรคปฏิวัติรัฐประหารนี่มาที ทีมาก แล้วแต่ละคนมาพอได้มาแล้วมาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่กันหมด ประชาชนนี่เป็นหมาหมด นี่แหละคือปัญหาของประเทศไทยเราในทุกวันนี้นะครับ นะ พี่น้องคนไทยเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะครับเกิดมาแล้วเราก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกันไป นะ ถึงมันไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรเราก็ดิ้นรนไป นะชีวิตเราเกิดมาแล้วก็ ไม่ต้องไปแคร์คนให้มันเยอะ นะ แคร์ตัวเองให้มาก เพราะเราเกิดมาอีกไม่นานเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ใช่ไหมเราทำมาหากินได้ทำมาค้าขายได้เราก็เต็มที่เลยครับเราเก็บเงินเก็บทอง นะอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะเที่ยวไหนก็เที่ยว เก็บเงินไว้รักษาตัวไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ้างเล็กๆน้อยๆนะส่วนลูกหลานก็มีเงินมีทองแล้วก็อย่าคิดถึงพ่อถึงแม่คิดถึงให้เยอะๆเพราะพ่อแม่นี่กว่าเขาจะเลี้ยงเรามาได้แล้วก็เขาก็หมดเงินหมดทองไปตั้งเยอะตั้งแยะเหมือนกัน นะ กว่าเขาจะมีกว่าเขาจะเลี้ยงให้เรา มาได้ดิบได้ดีนี่มันไม่ใช่ง่าย นะแต่พอโตพอลูกหลานนั้นลูกหรือหลานนั้นได้เขาเลี้ยงจนได้ดิบได้ดีแล้วแม่มาทิ้งพ่อทิ้งแม่ ทิ้งพี่ทิ้งน้องเนี่ยหาแม่พวกนี้แย่นะแย่มากแล้วคนสังคมไทยมันเป็นแบบนี้ซะด้วยในทุกวันนี้ มันไม่เหมือนสมัยก่อนซะแล้ว ไปคุยบ้านไหนบ้านไหนก็มีแต่คนแก่คนเฒ่าอยู่กันสองคนผัวเมียตายาย ถามลูกหลานไปไหนมันไปนู่นมันไปทำงานต่างประเทศมันไปทำงานกรุงเทพไปทำงานอยู่แล้วมันไม่มาบ้างอ่ะโอ้มันไม่มาเป็นสิบปีแล้วแต่ละคนนะโอ้โหฟังแล้วเวทนาเลยนะครับ สังคมไทยมันเปลี่ยนไปเยอะนะตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ ยิ่งมายุครัฐบาลชุดนี้ด้วยเลยโอ้โหยิ่งหนักเลยนะครับหนักมาก เป็นโรคโควิดนี่ไม่รู้กี่เดือนหนึ่งกว่ามันจะจางหายไปแล้วกว่าคนไทยจะฟื้นได้ขึ้นมาเนี่ยผมว่า เผลอๆนี่ ตายครึ่งประเทศเลยนะเนี่ยเผลอๆเนี่ย นะ ดีไม่ดีก็ติดคุกกันมาอีกครึ่งประเทศนะคนจก จกชิงวิ่งราวกันเนี่ยนะ ผมดูแล้วไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวนะครับไม่ไหวอย่างนี้นะครับ แย่แล้วแย่แล้วประเทศไทยนะไม่รู้อีกกี่วันกี่เดือนนะไม่รู้จะเลื่อนไปอีกนานหรือไม่นานนะครับ นะ ผมก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคุยกันยี่สิบกว่านาทีก็ผมขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะจงต่อสู้กับชีวิต มีชีวิต คิดถึงตัว คนที่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างๆนะ ถึงแม้เราจะ มีเงินมีทองน้อย นะแต่ถ้าเรามีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรอยู่ในตัว พี่น้องคนไทยทุกคนจะต้องร่ำรวยแน่นอนนะครับ ท่านไม่ต้องไปกลัวนะ อ่าผมนี่ อายุหกเจ็ดสิบแล้วผมคิดว่าผมคงจะอวยพรให้พี่น้องได้นะให้มีแต่ความร่ำรวยมีความสุขสวัสดีนะครับ คิด ในสิ่งใดก็ให้ได้สมความปรารถนาในสิ่งนั้นนะครับ นะ ผมมิตรถาพาไปเที่ยว ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันหน้าถ้ามีอะไรก็ผมก็จะมาคุยอีกนะครับสำหรับวันนี้ ขออย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีนะครับ